ผมเองก็คงเหมือนกับหลายๆคนในบ้านเรานะครับที่รู้สึกเบื่อกับเจ้าโควิด -19 กันเต็มทีแล้วครับเพราะฉะนั้นวิธีการสำคัญอันนึงที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างเป็นปกติเร็วที่สุด ก็คือการที่เราร่วมใจกันไปฉีดวัคซีนโควิด -19 ครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับในจำนวนประชากรเนี่ยมากกว่า 60% ของประชากรชาวไทยเนี่ยเราก็จะเกิดภูมิต้านทานหมู่นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของโควิด -19 ได้ครับ การฉีดวัคซีนนั้นแม้ว่าเราอาจจะมีโอกาสเกิดปฏิกิริยานะครับจากการฉีดวัคซีนเช่นอาการเจ็บอาการปวดบวมแดงนะครับก็อาจจะมีเรื่องของการแพ้ซึ่งพบได้ไม่บ่อยนะครับผมคิดว่าปฏิกิริยาพวกนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นผลเสียนะครับแต่เมื่อมาชั่งน้ำหนักกับผลดีที่เราจะได้จากการที่ได้กลับมาใช้ชีวิตกันเป็นปกติเหมือนก่อนยุคโควิด -19 เนี่ยมันคุ้มค่ามากๆครับก็ขอให้พวกเราทุกคนร่วมใจกันไปรับวัคซีนโควิด -19 นะครับ